เอาถ่ายคลิปดิ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็อยู่กับช่อง
Orange Black
Orange Black นะคะ วันนี้เราก็มากินเนื้อย่าง
หมูกระทะค่ะ ซูมดูค่ะ นี่นะคะที่เราจะกินค่ะมาต้มกันค่ะมา กินสิกินสิคะ
จะหัวเราะทำไม
รออะไร เอาสิคะหยิบค่ะ ค่ะนี่คือเตาของเรานะคะมันยังไม่สุกค่ะค่ะค่ะหยิบค่ะค่ะจวบนะคะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ
เตา
เราก็อยู่กับช่องแบะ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 ค่ะ
อะไร ไม่ ไม่ต้องเอาคลิปนั้นลงได้เลย
อะไรคลิปไหน
คลิปเมื่อกี้
อันเมื่อกี้อะ
โอ้
นี่นะคะ นี่เอาไม่ใส่นี่เหรอ
แป๊บนึง นี่คือวิธีใช้ตะเกียบที่ถูกต้องนะคะตรงนี้มันใช้ง่ายเกิน ตรงนี้มันใช้ยากนะคะอันนี้มันใช้ง่ายค่ะเราต้องใช้กับด้านนะคะ
เพื่อนเรา เพื่อนเราเป็นบ้ากันหมด
โอ้ย
อยู่ดีๆก็ลงไป
ไม่ไม่เท่ากันเลย หาพ่อ เท่าไหมมันทะลุแล้วค่ะนะ สรุปคือกูได้น้ำเยอะที่สุดเมื่อกี้ก็กินน้ำแห้งๆไปนะ
ก็ตอนนี้เรากำลังจะ เกือบพูดว่าเราก็กำลังจะแบบ ตกด้วยซะนะ
สเต็กหมูค่ะ
แล้วตอนนี้ฝนก็ตกแล้วเออ
จะตกหา
ก็มากินหมูกระทะ จะได้นะคะที่อันเพื่อนคนนี้มานะคะ
เมื่อกี้
เอา เอาเป็นไร
เมื่อกี้ลืมถ่ายเห็น
แบบ เขาไม่ค่อยแบบเป็นเป็นแบบเอออวัยวะทำไมเพียงแขนไปกับเรานะคะเขาไม่ค่อยเข้าสังคมของผู้ชาย
เห็นภาพหลุดยัง
ค่ะ ฉันคือมันแรง
แล้วก็แบบว่านะคะ จ้างบอลนะคะ
กรุณาด้านพอไหม
ดามบอไหม
อ๋อยังพอค่ะ
โอเค โอ้โหเกิน ถ่ายเพื่อลง YouTube
อ่ะถ่ายเลยถ่ายเลยตอนนี้ฉันกำลังคีบถ่ายเลยถ่ายเลยตอนนี้ฉันกำลังคีบแบบว่าเออเฮีย
โอเคโอเคโอเค ไม่ เอ้ยเจ็บหลัง
เอาสิถ่ายตอนกำลังแบบนี้
กวนกันมั้ง
บอปวง
ย่าอย่างกันนะ
ฮะ
เอา
คืออะไร
ทำไรกัน
อ๋อ
ก็นี่ไงเห็นกูซักผ้าเลยไง
ไม่เห็นซักผ้าเลยไหม
เห็น
นี่เพื่อนเราก็กำลังเออแดด เอ้ย เออ เออฝน
ไม่
ผู้ใดแน่
หืมลมพัดโคตรแรง
อันแน่หมูกระทะฟิว เศร้าไหมถ่ายสามร้อยหกสิบองศา
เอาเพลงเข้ามา
โอ้ยหมูข้ามไปที่นะปีดหน่อยสิ
ทำไมไฟแรง
ปีดค่ะมึงปีด
ปรับความเร็วได้ โอ้โห